วิธีสมัคร TrueID Plus ฟรี สามสิบ วัน หนังมากมายด้วยนะ ไปชมเลย เปิดแอป TrueID ขึ้นมาเลยนะครับ กดที่ไอคอนดูฟรี TrueID Plus สามสิบ วัน อันแรกเนี้ย กดไปเลย แตะที่เลือกเช่าดูแพ็กเกจ TrueID Plus คลิกเลย รอสักครู่ จากนั้นก็เลือก TrueID Plus ได้เลย เลื่อนลงมา TrueID Plus ราคา ห้าสิบเก้า บาท กดไปเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีฟรี หนึ่ง เดือนอยู่นะ เลือกชำระผ่าน True Money Wallet ก็ได้ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ถ้าใครอยากดูฟรีก็ต้องไปยกเลิกก่อนที่เขาจะตัดเงินนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว